Mind&Nat
โอ้โอ้ กำลังกินข้าวอยู่ดีๆ โดนดึงมาในเขาวงกตอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ยนี่ตกมาอยู่ตรงกลางเขาวงกตเลย จะไปข้างหน้าตรงนั้น ก็ไม่ได้ไกลเกินไป งั้นไปหอคอยเลยละกัน นี่ชายก็หล่นลงมาตรงนี้คนเดียว แน่ๆเลยเพราะว่าเขาวงกตตอนนี้มันเงียบมากเลยนะ เอ๊ะ แต่ก็ดีอยู่นะ ดีที่ว่าสัตว์ประหลาดมันยังไม่ออกมานะ แต่ว่าไม่ดีที่ว่าชายก็ยังกินข้าวไม่อิ่มเลย ใครกันนะที่ทำเรื่องแบบนี้เนี่ย ชายก็ว่าตอนนี้ชายก็หล่นมาที่เขาวงกตไม่รู้ว่าบันนี่จะต้องโดนดูดมาด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆชายก็ว่าชายเกิลน่ะ ไปหอคอยกันดีกว่า โอเค อาจจะวิ่งบนนี้ไปก่อนละกันหล่นเมื่อไหร่ค่อยวิ่งข้างล่าง นี่มันจะเป็นการเอาตัวรอดและการที่จะพาเราไปถึงหอคอยได้โดยเร็วที่สุด เอาหล่นซะแล้วแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ชายเกิลอยู่ใกล้ถึงหอคอยแล้ว เชิบในที่สุดก็ถึงหอคอย รอบนี้ชายเกิลเดินมายังหอคอยได้อย่างรวดเร็ว รีบขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบันนี่จะโดนดูดเข้ามาเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆบันนี่ต้องโดนดูดเข้ามาแน่นอน หรือไม่อีกอย่างหนึ่งบันนี่อาจจะโดนดูดเข้ามาก่อนชายเกิลแล้วหรือไม่ก็บันนี่กำลังเดินอยู่ข้างใต้เขาวงกตนี้ เอ๊ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือบันนี่โดนสัตว์ประหลาดเอาไปกินแล้ว ขอสอดส่อง สอดส่อง สอดส่อง สอดส่อง
ยาย
โอ้โอ้โอ้เสียงมาแล้ว เฮ้ย
อ้าว
เย้ยบันนี่เพิ่งโดนดูดเข้ามา
อย่าเข้ามานะตุ้ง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 
เอ๊ะ
ดีอย่าเข้ามา โอ
โอ้
้
โอ้แล้วนั่นบันนี่เจอตัวอะไรด้วยน่ะ
อย่าเข้ามาเด็ดขาดเลยนะ อย่า
โอ้ เย้ยชายก็จะเป็นผู้ช่วยชีวิตบันนี่เองชายก็เป็นผู้รู้ผู้เห็นทุกอย่าง
นี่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  กระโดด
เอ๊ะ
กระโดด
โอ้กระโดดไกลมาก บันนี่เธอเห็นฉันไหม
เอ๊ะเสียงอะไรนะ
บันนี่เธอเห็นชายเกิลหรือเปล่า
กระโด ดโอ้ฉันเห็นเธอแล้ว อยู่นั่นไง
<laughs> ฉันตกมาที่เขาวงกตก่อนเธอน่ะ
ใช่ก็เธอก็ต้องเห็นเจ้า tom นะสิ
ฉันเพิ่งเห็นมันมาพร้อมเธอเลย
ระวังมันเกิดนะ
โอ้เมื่อกี้ฉันอ้ยู่คนเดียวยังปลอดภัย
โอ ฉันเห็นมันอยู่วิ่งใต้หอคอยชายเกิลระวัง
ได้หอคอยเหรอโอ้มันขึ้นมาแล้ว
จัดการ
อาวุธมาโอ้มันวิ่งขึ้นมาอย่างเร็วเลยนี่มัน นี่
โอ้มันมาหาบันนี่แล้ว
ไม่ทันบันนี่เธอระวัง ไม่มีใครสามารถต้านทานได้
ไม่มีใครต้านทานได้เลยนะ ตอนนี้ศัตรูเราลอยนวลอยู่ในเขาวงกตชายเกิลเธอต้องมีสายตาอันเฉียบแหลมเฉียบคมต้องหันไปมองรอบทิศทาง
เธอมองรอบแบบนี้ว่าแต่เธอมึนหัวหรือเปล่า
ต้องดูรอบทิศทางชายเกิล
โอ้เธอดูไวมากฉันว่าอีกไม่นานเธอน่าจะเป็นลม อ้วก อาเจียน
แต่ไม่เป็นไรบันนี่จะดูรอบทิศทางสายตาต้องเฉียบคมอย่างเดียว
โอ้ว่าแต่บันนี่เธออย่าเพิ่งเข้าไป ฉันมีเรื่องจะถาม
บันนี่จะส่อง ว่า
เธอมีของกินหรือเปล่า
ชายเกิลเธอไม่พกมันเหรอ
ฉันหิวนะพอดีฉันโดนดึงเข้ามาตอนที่กำลังกินข้าวยังไม่อิ่ม
อ่ะเธอกินข้าวหรือฉันกินเค้กนะนี่
อ๋อมีเค้กก็ดีงั้นฉันขอกินสักหน่อยก่อนนะ
เชิญแต่ว่าเค้
ฉันไม่กินแล้วฉันไม่กินแล้ว
กเนี้ย ชายเกิลเธอกินเค้กช้าไปหน่อยโดนมันขโมยไปกินแล้วน่ะ
มันวิ่งมาแบบโหดมากเลยโอ้มันกำลังหมุนหมุนหมุน เอ๊ะฉันว่ามันสับสนนะ
มันก็สับสนอยู่แหละ เกิดแล้วจัดการมัน
โอ้เกิดแล้วจัดการมันนี่แน่ตายซะเถอะอันนี้นี่ อุ้ยรุนแรง
โอ้บันนี่โดนไปแล้วหนึ่งนัด
รุนแรงเหลือเกิน
นี่แน่บันนี่ยิงโดนสองนัดแล้วชายเกิล
เกิดแล้วจัดการไหม
นี่บันนี่ยิงโดนสามนัดแล้ว สี่นัด
นี่
โหแต่ว่าเลือดไม่ลดเลยฮะนี่ห้านัดเป็นไงล่ะ
โอ้ยมันโหดมากนี่แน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 ่ เอ๊ะมองไม่เห็นเลย
โหเลือดมัน 25,000 แล้วมันฮิวไวด้วยชายเกิล
โอ้ยมันอัปเกรดนะ โอ้ยก็มองไม่เห็นอะไรเล
แต่โชคดีที่มันวิ่งช้านะโอ้ชายเกิลเธอเข้าไปตายอีกแล้ว
ยเอ้ย โอ้ฉันเกิดใหม่อีกรอบฉันขอไปกินเค้กข้างบนนี้ก่อนละกันเค้กอยู่ไหน
เค้กโดนมันกินไปแล้ว
เอ้าเค้กชิ้นสุดท้าย
เลือดมันเหลือ 24,000 แล้วชายเกิลช่วยกันยิงเร็ว
โอ้ยิงยิงยิงอัดเข้าไปอัดเข้าไป
โอ้ไม่กระสุนแมว
เฮ้ยเธอระวังฉันยิงให้อยู่ หนึ่ง สอง สามเขามาตรงๆใช่ไหมนี่ไงเขามาตรงๆใช่ไหม
ฉันก็จะช่วยอะไรไม่ก็ได้เลยนะ
เออเออ
สงสัยมันโหดเกินไปนะ
ฉันว่ามันโหดจริงๆโอ้บันนี่ขึ้นด้วยสิเธอลงมาก่อนอย่าเพิ่งขึ้นไป
ให้ตายเลยชายเกิลเธอก็ขึ้นไปคนละรอบก็ได้
ฮ่อขึ้นทีเดียวก็จะเอา
อ้าวเรียบร้อย แล้วจะขึ้นได้ยังไงเนี่ย
เรียบร้อยหมดกัน
เอ้ยตายเถอะเดี๋ยว อืดจึง อืดจึงโอเค
โอเคมันมีแต่ขยับขึ้นนะไม่เห็นขยับลงเลย
วันนี้ปีนขึ้นไปก็ได้
อ๋ออุตส่าห์มีบ้าน game master ก็ดูเหมือนจะใจดี ปีนก็ได้
เฮิบแง่ขึ้นลิฟต์ต่อ
อ๋อเธอขึ้นลิฟต์เสร็จแล้วไม่หยุดรอสักหน่อย
งานานานาโอ้เรามีห้องหลายห้องให้เราอยู่ด้วยชายเกิล
อ๋อฉันก็ขึ้นมาแล้ว อ๋อนี่มันเป็นบ้านพัก
มี4 ห้องเนี่ยเราก็แยกกันอยู่ได้นะแบบนี้นะ
คอนโด ฉันอยู่ห้องหนึ่งเธออยู่ห้องหนึ่งแล้วอีกสองห้องเป็นของใคร
งั้นทุบกำแพงเลย
อ่าใช่เราก็จะได้ห้องที่ใหญ่ขึ้น
แล้วก็ทำห้องรวมเป็นห้องใหญ่ไปเลยง่าวิ่งเล่นสบาย
ว้าวใหญ่มากใหญ่มาก
ส่วนกำแพงอันนี้เราทุบทิ้งไปเลยเราไม่ใช้ น่า
เอาไว้ดูวิวเขาวงกต
สวยงามอลามชาม
อ๋อบันนี่แต่ว่าฉันว่านะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องน่ะ
ฉันก็เธอจะเอาของกินออกมากินซิ
อ๋อได้ได้ได้
แต่บันนี่ขอกั้นตรงนี้หน่อยนะชายเกิลบันนี่รู้สึกมันอันตรายมากเลยนะ
อ๋อ
ได้ไหมแบบนี้
โอเคได้อยู่
ว้าปิ๊ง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 
อ่ะไม่หล่นแล้ว
ไม่หล่นแล้วปิ๊ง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 
<laughs> ไม่หล่นไม่หล่น กองทัพต้องเดินด้วยท้องงั้นฉันหาอะไรกินก่อนนะ
เอาเค้กออกมาเหมือนเดิมนี่
โอเค
ชายเกิลดูสิวันนี้วันเกิดใครก็ไม่รู้อายุเยอะจังเลยนับเทียน
นับ สีมีสีแดงกี่แท่ง หนึ่งสองอ่ะสามอ่ะสี่อ่ะห้าอ่ะหกอ่ะเจ็ดอ่ะแปดอ่ะเก้าอ่ะ10ทำไมเธอนับไวจัง
มี10 แท่งนะ มีอย่างละ10แท่งมีสีชมพูมีแดงมีน้ำเงิน
สีฟ้าตั้งหาก
ฟ้าก็ได้แล้วก็เขียวโอ้อายุ40ปีแล้วนะ
ว้าวคนนี้ 40ป
ฉันก็เธออายุแก่แล้วนั้นีเนี่ย
นี่ไม่ใช่ของฉัน
อ๋อเหรอวันนี้ก็คิดว่าชายเกิล
แต่ว่า
ว่า
ฉันขอกินนะ
ถ้าไม่ใช่ของฉันก็วันนี้ก็กินงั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 น
งั้น เออเออมีอีกไหมนะ
อีกอันนึงก็ได้ นี่แบ่งเลยนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณนะ
ปกติบันนี่ไม่แบ่งใครนะ โกรธแล้วนะ
อืม
แอบส่องอยู่เจ้า tom อยู่ไหนเนี่ย
โอ้
โอ้เหมือนมันจะเดินมาแล้วนะ
โอ้ โอ้โอ้ยชายเกิลเหมือนจะเห็นมันเดินมาอยู่ข้างล่างน่ะ
แล้วมันหายไปไหนแล้วน่ะ
เอ หายไปไหนก็ไม่รู้
โอ้มันเหมือนมันกลายร่างเป็นตัว 2D นะ
เออ เย้ยฟันเหมือนกันเลยฟันแหลมแหลม
แต่มันวิ่งว้ายเกือบไปแล้วโอ้ยอยากจะ
โอ้โอ้ เข้าบ้านเข้าบ้านบันนี่เข้าบ้าน
วิ่งไปวิ่งมาดีกว่าเดี๋ยวมันกระโดดแล้วมันเรียกโอ้กระเด็นกระดอ
เอ้ ย ตรงจุดเลย
น ลากมาอีกแล้ว
โอ้วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมวิ่งไปวิ่งมามันจะไม่เจอเรามันจะจับเราไม่ได้วิ่งไปวิ่งมา คือมันจับชายเกิลไม่ได้เลยบันนี่โอ้ใครจะไปคิดว่าชายเกิลจะรอด
รอดลวง
โอ้โอ้ ไม่รอดแล้วโอ้โอ้โห
โอ้มันกลายเป็นร่างเดิมแล้วชายเกิล
มันกลายเป็นตัวเล็กโอ้ย ติดไม้น่ะ
ไม่รอดเหมือนกันนะไหนบอกว่ารอดไง
ตอนแรกดูเหมือนจะรอด